สวัสดีจ้าพี่น้อง พาน้องตังมาแล่นว่าว <laughs> พุ่นลูกหลาไปแล่นมาแต่พุ่น อยู่นี่ก็ได้บ่
เออนั่น
หานลงแหละ อย่าไปหากกไม้ติมาผีมา เอาไปสิว่าแล่นลงหลุม โอ้ย แล่นว่าวลงทงโอ้ย แต่อยากหัวแท้ พุ่นแหมแล่นมาแต่พุ่นแหม พันเขาซะก่อน เอาหมูหันกินหยังนั่น อย่าไปสาเด้ตกสา เอาขึ้น เอา หัวสาก เอา โอ้ขึ้นดีค่ะ เอา <laughs> ล้มโอ้ยลุกขึ้นเร็วๆ โอ้ย ล้ม ว่าวกับหัวสากขอนคนกับหัวสากเอาว่าวหัวสาก เอา เด็กๆก็มานำ ถอดเกิบแล้วบัดนี้ ว่าวหัวสาก บ่ยายบ่แล่นนะเจ็บขา พุ่นแหมลงไปแล่นลุ่มพุ่นแหม
ไปถือไปถือ
พันเขาซะก่อน โอ้ย น้องก็มาแล่นว่าวนำ เอา แล่นหลายไอบัดนี้ ลาบ่ต้องแล่นติปล่อยมันจับมันขึ้น เอ้า เบิ่งยายสิปล่อยให้อย่าไปซื่อสาเด้ตกสาเด้ เอาเสือกมันยาวโพดเอา นี่ พันเขาติล่ะ พุ่นไปพุ่นน่ะยายสิปล่อยให้
เล่นยังบ่
นั่นเด้ลมมาล่ะ
เล่นยังบ่
เอา พู้น ขึ้นดีบ่ เอาลงสา <laughs> บักหล่าอย่าแล่นลงมาติเออยืนจับอยู่หั่นล่ะ พู้นอย่าปล่อยเสือกยาว พอแล้วพอแล้ว
ไปแล้ว
ปล่อยบ่อย่าจ๋าอย่าปล่อยแรง พู้นว่าวเพิ่นโว้ย พ่อเพิ่นซื้อมาให้ คักแน่มักหลาย บ่ พู้นไปยืนอยู่คันแท่พู้นยืนอยู่เทิงคันแท่น่ะเออจับไว้พู้น ระวังว่าวพาหอ สู้บ่ไหว พู้น เอาลงสาลงสา <laughs> เฮ้ย มักหลาย ลมเบิดมันก็สิลงแล้วบ่ว่าวบัดนี้ <laughs> ตกคันแท่ ข้าแต่เบิ่งว่าวสิตกคันแท่ พู้นไปแล้ว โอ้ย ลงแล้วลงแล้ว เด็กๆก็มาแล่นว่าวนำอ้าย เอาอย่าแล่นลงติล่ะไผสิพาแล่นว่าวลงทุ่ง โอ้ <laughs> แล่นว่าวลงทุ่งก็ขึ้น ขึ้น จับไว้จับไว้เอออุ้ยขึ้นดีเว้ย โอ้ <laughs> โอ้ย ยายบ่เห็น แสงมันยายบ่เห็น จับไว้ดีๆมันสิปลิวหนีนั่น ย่างไปพู้น <laughs> เอ้ายายบ่เห็นเนาะมันแสงมันนี่แหม อู้ขึ้นดีคัก ริ้วๆๆเลย มักคักว่าวนี่ พู้น เออนั่งจับอยู่หั่นล่ะ พู้น พู้น สิไปของกกอยู่คาแล้วนั่นเอาเอา เอา ม้วนเข้าติลูกหล่าถ้ามันลงก็ม้วนเชือกเข้า แนวเพิ่นมักนี่ ว่าวนี่ พู้น วื้อลงแล้วลงแล้ว พู้น <laughs> แล่นแหละแล่นน้อยก็หอบบัดนี้ มันลมมาบ่เสมอพี่น้อง ลม